ลานประตูทางเข้า นะครับ ก็น่าจะมีการเหมือนกับ บูรณะด้วยนะครับ แล้วก็มี ลักษณะนะครับ สภาพที่ ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่ยังพอจะเห็นเค้าโครงรูปของปราสาท นะครับ ปราสาทโนนกู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ บริเวณด้านข้างๆนี้ก็จะมี อ่า มีฐานอิฐนะครับที่ นะครับเรียงเรียงกันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูเนาะ นะครับ ว่ามี อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ทางขึ้นปราสาทนะครับ นะครับ บริเวณข้างๆก็จะมีต้นไม้นะครับขึ้นด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ ทางขึ้นไปบริเวณยอดปราสาท